เอากวาดทิ้งไปด้วยเลยเนี่ย เอาทิ้งไปด้วยเลย <laughs> สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะพาไปหน้าหาดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูปลาที่เคยบอกไว้ว่าตอนเช้าเขาจะมีตลาดปลาเนาะ แล้วก็ ลูกจ๋า Hey, can you speak English? What this? What this?
It's not to play. It's together.
Okay. Okay, we go.
I come as a piece of play in together.
We go to the beach.
Hey, we go to the beach now. Be careful. No, it's feet. It's a really boo-boo.
Okay. Yeah.
Don't you?
Melissa. Hello. Where are you now? Patong? Okay. We go to market fish. Yeah. It's you? Yes. You can do like this. Like this. This. Yeah. Yeah. Okay. Like this. Yes. Okay. You can? No, no. No, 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 no. ต้องเบอะไรจ๊ะ โอเค จับอย่างนี้นะ โอเคไหมคะ โอเค We go slowly. Okay. We go to slowly. Attention, c'est pas tombé, hein.
Let's go.
Let's go.
Mommy,
Wow, attention. จับ
Mommy, look at this line.
Yeah, yeah, yeah. Slowly, slowly. Wow, you see? Slowly. Wow. We go to slowly. Yes.
Mommy,
Yeah.
Mommy,
Yeah, we go slowly.
where we go?
Yeah. We go to the beach, Patong Beach.
How
Ah, you see? This one, the fish. Ah, okay, we come. We come back. Okay? Come back. Return. นี่คือหาดป่าตองเอโตน
Mommy, Mommy, let's go.
ี
Let's go. Let's go up.
Wow, the beach.
Wow.
Wow.
Mommy,
Patong Beach. Yes, yes.
Mommy,
Look over there.
where?
Have the fish. Oh, have the dog. Olo, Olo, fish. You want to do fish? No. Over there. You see?
Wow, I will saw the small.
Oh, Lolo. Yeah. Moment, please. Oh, wow. How many kilo? This one? You want this one? Where are you, Melissa?
I'm here.
Are you here? Okay. You can put this. Yeah. This one for you. Of you. Yeah. Take this.
Mommy.
Yeah. This one you want?
Yes, I want. No, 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 this is mine.
Are you okay? Good?
Mommy, let's do together.
Yeah.
Mommy and Mommy.
<laughs> จ้าลูก <laughs> ลูกทำอะไรคะลูก โอ้ย ทำอะไรคะ ไม่ใช่ทำอะไรจ๊ะ
หนูไม่ได้ทำแค่ซอสค่ะ
โอ้ ว้าว ลิซ่าทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ
มาม่าดู
ฮัลโหล ว้ายทำอะไรเนี่ย โอ้มาม่าเจ็บตูดจังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้ยนี่ไง นี่ไง มาม่าได้ นี่ได้ Where is the charger?
This look, I saw this.
Oh
มาครับ
yes, it's not you, huh? You can give them after, okay?
Up there, the starfish. Starfish and okay, I'm ready. Mommy, let's go.
Attends, attends.
Mommy, star.
No, no, attends.
Mommy, star.
Oh, attends. Attends. 1 minute, please.
Ah.
Mommy, give me, give me. Mommy, give me.
Yes, please. อ้าว
Give me.
แย่งลูกเด็ดนะ โอเค จูจู one two three ครับฮู้ฮู้ฮลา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  Oh, why you do this? Why you do this one? No good. Coming. Woohoo! Woohoo! Come back. One more time. One more time.
Wow. Bubble. Bubble, bubble, bubble.
ค่ะทุกคนเสร็จ หลังจากนี้แล้วก็จะพาไปซื้อของที่
Bubble. Yeah.
Makro นะคะ เพราะว่ามีเมนูต้องทำแล้วในตู้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเนาะพาไปช้อปปิ้ง
I have the
Makro ป่าตองจ้า
You want to
สวัสดีค่ะ นี้จะพามาช้อปปิ้งซื้อของทำกับข้าวให้เด็กๆ แล้วก็สามี ลูกและสามีนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ สามีชอบกินกีวีนะคะ 79 บาท 79 บาทได้อยู่ประมาณ 2 4 6 ลูก 6 ลูก ก็น่าทานอยู่นะคะ ได้อยู่นะ เนาะ โอเค เอา แอปเปิลอันนี้แอปเปิลอะไรอ่ะ เรียกแอปเปิลอะไรอะคะเนี่ย 379 บาท แพงมากแอปเปิล เดี๋ยวเราไปดูผักกันนะคะ ดูผักบรอกโคลีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะมะเขือยาวที่เราปลูกอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ เนี่ย 2 ลูกเนี่ย59 บาทนะทุกคน 59 บาทเลยนะคะ ต้นหอม อันนี้ พามาที่ Makro ป่าตองนะคะ ก็พอใช้ได้นะ59 บาท อยากกินมะเขือ 50มะเขือเปราะใหญ่ถุงละ55 บาท 55 บาทนะคะ ไปดูค่ะ โอเค แล้วก็พริก นะคะ พริกอันไหน เดี๋ยวนะลูก อย่าเพิ่งไปก่อนรถ พริกนะคะ อยากได้พริกแดง พริกแดงที่ยังไม่เด็ด เท่าไหร่วะเนี่ย โลละ ที่เด็ดก้านละ69 บาทนะคะ69 บาท พริกเขียวพริกเขียวแบบนี้นะที่ไปทำบาร์บีคิวกันได้นะคะ เขียวพริกแดงโลละ29ถุงละพริกชี้ฟ้าแดงแพ็คละ39เอ้ย36 บาท ชี้ฟ้าแพ็คละ29 บาทใช่ไหมคะ ถือว่าโอเคนะ9 39ไปทำอะไรกัน อันนี้ก็คือทำน้ำพริกได้นะทุกคน เอาไปถุงหนึ่งแล้วกัน มะนาว มะนาวแพงอยู่เหมือนกันนะ อยู่มะนาวแป้นเห็นไหมทุกคน50 ลูกแพ็คละ145 บาท145 บาท ดูสิถั่วพูกิโลละ139 บาทนะทุกคน นี่น่าจะไม่เท่าไหร่มั้ง ไม่เอานะคะแพงไปไม่เอา <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูโซนนู้นกันค่ะ มีผักอะไรบ้าง โอเคเรามาเอาอันนี้กันดีกว่า นี่นะคะ คือพริกสดนะคะโอ้ยรถวิ่งไปก่อนละ พริกสด19 บาทโอเค มะนาว เราใช้อยู่ประมาณเท่านี้นะคะมะนาวเอาไปด้วย35 บาท1แพ็ค นะคะ ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวเท่าไหร่ ถั่วฝักยาวเอาไว้ไปตำเหรอ ทำไอ้นี่เหรอไม่เอาดีกว่า40 กว่าบาท ต้นหอมเขามีแบ่งอย่างนี้ด้วย หอมผักชี หอมผักชีแพ็คละ39 บาท40 บาทว้าว ก็ อันนี้แพ็คเล็ก เราจะไปทำอะไรกินสลัดแล้วก็ทำกับข้าว ก็ขาดต้นหอมไม่ได้นะคะต้นหอมผักชีเนาะโอเคเอา1แพ็ค39 บาทจ้ะ ไปเลย โอเค สลัด แฟนก็ชอบกินนะโอ้ เนี่ย นี่อะไร โหระพาผักชีลาวผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวอยู่ที่38 บาท35 บาทเอาสักกำดีไหม โอเค แล้วเห็ดมีเห็ดอันนี้ด้วย ตัวนี้ที่เขากินอะไร แชมปิญญองแชมปิญญองสีน้ำตาลเล็กนะคะ59 บาทต่อหนึ่งแพ็ค ป๊าป๊าชอบกินอยู่นะอันนี้ จะทำใส่ครีม แกก็ชอบกินอยู่นะโอเค เอาให้แกเนาะหนึ่ง แชมปิญญอง โอเค อันนี้เห็ดอะไรเห็ดหอม อ๋อเห็ดหอมใหญ่55 บาทต่อหนึ่งแพ็คก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวค่อยไปดูไก่หมูกันจ้ะ นี่นะคะก็ดูเนื้อให้สามีนะอันนั้นมันก็สีไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เอาตัวนี้ไป เนาะโอเค69 บาทโอเคอยู่นะ หมู เนื้อหมูคุณแม่ไปทำอะไรคะโลเกือบครึ่ง160 กว่าบาทไม่เป็นไร ดูไก่เอาอกไก่ไปให้แกด้วย นะคะทุกคนมาดูที่ซีฟู้ดกันมั่ง โอเคกุ้งขาวใหญ่235 บาท1 กิโล ค่ะ โอ้ have this one too คืออะไร119 บาท วันนี้เราจะเอาอะไรไปกินดีนะ อ๋อปลาทับทิมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีตรงนี้นะคะมีแซลมอน จะบอกแซลมอนที่นี่ว้าว894 บาท ครึ่งตัวนะคะ แซลมอนก็ อันนี้400 กว่าบาท ชิ้นเนี้ยแค่นี้ค่ะ เนาะที่นี่161 บาท โอ้มีแบบนี้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะเนี่ย ไม่แน่ใจ ปลาทูเรามีไปแล้วจะมีพวกจำพวกปลาร้าแล้วก็ปลาเค็มปลาอะไรที่มีโซนนี้แมคโครก็มีขายนะคะ มีขายนะ หอยดอง กระปู60 บาทเจ้าค่ะแม่คุณ แพ็คละ60 บาท ปูนะ ก็ถือว่าน่าจะได้เยอะอยู่ แต่ว่าไม่เอานะคะไม่ค่อยกินปูสักเท่าไหร่ อันนี้อะไรคะปลาช่อนแดดเดียว Oh my god this one 139 บาท ปลาช่อนแดดเดียว โอเค เราไปเอาปลาดุก60 บาทโลเอาปลาทับทิมกันไปนะคะเดี๋ยวจะไปเผาปลากันเนาะ ว้าว สด ปลาสวยๆ ไปช่างเห็นไหมคะบอกแล้ว เห็นพี่เขาทำดูสิเดี๋ยวไปทำปอเปี๊ยะสดกันนะคะเป็นก็เรียกอะไรเป็นเส้น เหมือนคล้ายๆเวียดนามอะค่ะ ก็มีแผ่นเล็กด้วยนะ ยี่ห้อนี้น่าจะโอเคเนาะน้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้ไปถึงโน่นเลย ยังมีคนช้อปปิ้งอยู่นิดหน่อยนะคะมาดูกันมีงบอยู่1,000 กว่าบาท พอไหมเนี่ย พอหรือเปล่าพอดีเลยล่ะได้มา1,000 กว่าบาทดูสิใช้เป็นเลยอ่ะ แต่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนาะผักของ โอเค ค่ะก็นี่นะคะก็เดี๋ยวเรามาทายกันว่าทั้งหมดเนี่ยที่แม่ ที่ Sujittra นะคะพาไปช้อปปิ้งมานะคะได้งบไป1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทเราได้อะไรบ้างแต่รู้สึกว่าได้ของเยอะนะคะของเยอะมีนม มีเนื้อของสามีด้วยนะคะให้เขาเนาะแล้วก็โยเกิร์ตของเด็กน้อยนะคะ ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาทำสลัดกันแล้วอันนี้ให้เอามาให้ทำให้เด็กเนาะเพราะว่า อันนี้ก็กีวีรู้สึกอะ79 บาทไหมคะเนี่ยถุงเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะ เนาะโอเคแล้วก็มีปลาไว้ น่าจะเผาปลากัน เนาะปลาตัวนี้ตัวเท่าไหร่คะ1 กิโลกว่าๆนะคะ102 บาทเนาะมีไอ้นี่อะไรที่แพง160 บาทแม่มาทำซื้อมาทำอะไร ยังไม่รู้เลยแต่ว่าน่าจะมีหมูแดดเดียวแล้วก็มีอีกอาจจะทำหมูสับไว้ด้วยนะคะเนาะใส่ตู้ไว้เนาะเนี่ยค่ะ1,000 กว่าบาทที่บอกว่าภูเก็ตแพงตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ จะมาทำปอเปี๊ยะสดเนาะก็ผักเนี่ยค่ะได้หลายอย่างเลย นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ Sujittra พาไปช้อปปิ้งแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็เชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ยที่คิดที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็มาเยือนอยู่ที่ภูเก็ตแล้วมาหางานทำที่นี่ตอนนี้ก็ถือว่า มีงานนิดหน่อยแต่ว่าถ้าคนที่พออยู่ได้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยแค่นี้ประมาณ น่าจะ 2,000 ได้ <laughs> เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องการทำอาหารอีกนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์Subscribe ช่องของ Sujittra tatra yoyo ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ